ครับก็วันนี้มาหัวข้อหนึ่งนะครับที่ ครับพี่นกก็คือ เรียกว่าอะไรนะฮะ เป็น เคยมีอารมณ์นี้ไหมฮะที่ ไม่แน่ใจว่าสมมติว่าเรามีงานอดิเรกอย่างหนึ่งในชีวิตนี้ครับ แล้วมันได้ขนาดไหนคือเช่น เรา มีงานอดิเรกที่ชอบ เกี่ยวกับทำสวนนี้นะฮะแล้วเอ๊ะมันขนาดไหนถึงเรียกว่าพอดีอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า เราอาจจะชอบดูหนังภาพยนตร์ อะไรคือจุดสมดุลของการที่บอกว่าจะไม่มากเกินไปไม่ เขาเรียกว่าไม่ไปเป็น รูปเคารพหรือว่าเป็นมิตรกับโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรคือเกณฑ์ที่พระคัมภีร์ให้เอาไว้เพื่อจะได้แบ่งแยกชัดเจนว่าเราจะไม่ได้ถลำลึกลงไปนะครับวันนี้ก็เป็นหัวข้อนี้เลยนะครับเอเมนในพระธรรมยากอบนะครับบทที่4ข้อที่4พระคัมภีร์ตอนนี้พูดกับยากอบเนี่ยพูดกับคนฮีบรูที่กระจัดกระจายไปทั่วเพราะว่าโดนข่มเหงนะครับ ซึ่งโดยธรรมชาตินะครับคน ยิวเนี่ย <coughs> ไม่เหมือนคนต่างชาติจะมีมาตรฐานทางศีลธรรมที่สูงมากแต่ยากอบบทที่4ข้อที่4เนี่ยเริ่มต้นด้วยบอกว่าท่านทั้งหลายผู้ล่วงประเวณีชายหญิงเอ๋ยโอ้แรงมากเลยนะ ซึ่งคนยิวปกติเนี่ยถ้าล่วงประเวณีได้ปุ๊บนะครับโดนจับได้โดนหินขว้างตายเลยหมายความว่า เรื่องนี้แปลกคงไม่ใช่ ที่พูดกับคนทุกคนที่รับจดหมายเลยนะครับบอกว่าผู้ล่วงประเวณีชายหญิงเอ๋ยนี่นะครับ <coughs> ท่านไม่รู้หรือว่าการเป็นมิตรกับโลกคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้านะครับ เพราะเหตุฉะนั้นผู้ใดใคร่เป็นมิตรกับโลกผู้นั้นเป็นศัตรูกับพระเจ้าอะไรคือมิตรกับโลกนะครับอะไรคือเกณฑ์ที่ถ้าเราไม่ระวังเราจะกลายไปเป็นคนที่เขาเรียกว่า อะไรนะฮะเป็นศัตรูกับพระเจ้าได้เลยนะฮะอะไรคือเกณฑ์ตรงนี้นะครับถ้าเราจะดูเนี่ยเราคงไม่สามารถใช้ภาษาที่ถูกแปลมาได้เพราะว่าอาจจะผิดเพี้ยนได้นะครับหรือว่าแต่ผมขอแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยที่จะเข้าใจง่ายกว่านิดนึงนะครับก็คือว่าท่านทั้งหลายผู้ล่วงประเวณีชายหญิงเอ๋ยนะครับท่านไม่รู้หรือว่าการเป็นมิตรกับโลกคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้านะครับเหตุฉะนั้นผู้ใดเป็นกิ๊กกับโลกผู้นั้นเป็นศัตรูกับพระเจ้านะครับ ผมขอใช้คำว่าเป็นกิ๊กดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในภาษาเดิมให้ฟังนิดนึงว่า ว่าไงนะครับ <coughs> นะครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับให้ภาพ ของคู่มั่นหมายหรือคนที่ตัดสินใจจะแต่งงานกันแล้วนะครับ เป็นสามีภรรยากันแล้วแล้ววันหนึ่งนี้นะครับ สามีหรือภรรยาไปนอกใจให้กับคนอื่น สุดท้ายนี่นะครับ อดีตคนรัก ที่เคยเป็นสามีภรรยาเคยรักกันอย่างหวานชื่นนะครับไปถึงจุดหนึ่งก็กลายเป็นความเกลียดชังเกิดขึ้นนะครับ ภาพตอนนี้นะครับที่พระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้นผู้ล่วงประเวณีชายหญิงคนที่ผิดประเวณี กับการสมรสในพระเจ้าและเป็นเจ้าสาวบริสุทธิ์นะครับท่านไม่รู้หรือว่าการเป็นกิ๊กกับโลกนี้คือการทำให้เป็นศัตรูกับพระเจ้าพูดง่ายๆคือการนอกใจพระเจ้านี่นะครับสุดท้ายจะนำมาซึ่งการที่พระเจ้าเนี่ยหันมาเป็นศัตรูกับเขา อันนี้ไม่ได้พูดแรงเลยนะครับพูดจริง แล้ว ตอนนี้เป็นเรื่องของการผิดสมรส เป็นภาพของการปันใจทำไมถึงยังไงนะครับผมอธิบายภาพเดิมให้ฟังนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเป็นภาพของคนหนึ่งที่เคยรักกับพระเจ้าอย่างหวานชื่นนะครับแอบปันใจไปให้กับ ชายอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโลกนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้พูดแรงเลยนะครับพูดจริง แล้ว ตอนนี้เป็นเรื่องของการผิดสมรส เป็นภาพของการปันใจทำไมถึงยังไงนะครับผมอธิบายภาพเดิมให้ฟังนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเป็นภาพของคนหนึ่งที่เคยรักกับพระเจ้าอย่างหวานชื่นนะครับแอบปันใจไปให้กับ ชายอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโลกนี้นะครับที่เป็นแฟนเก่า ถึงขั้นที่มี ความสัมพันธ์ระดับไหนนะครับเดี๋ยวพี่น้องฟังดีๆแล้วกัน การที่คริสเตียนคนหนึ่งนะครับตัดสินใจที่จะเดินหัน จาก พระเจ้านะครับกลับไปที่โลกนี้แบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ สิ่งนี้จะทำให้พระเจ้าเนี่ยเกิดอารมณ์การต่อต้านความสัมพันธ์ที่หักความสัมพันธ์แบบนี้อย่างรุนแรง และไม่เป็นมิตรต่อผู้เชื่อ คนนั้นอย่างรุนแรงนะครับ พระคัมภีร์เนี่ย ตอนนี้นะครับยากอบเนี่ยพูดถึงผู้เชื่อในพระเจ้านะครับที่เป็นเพื่อนกับโลกนี้คำว่าเพื่อนนะครับในภาษาเดิมเนี่ยใช้คำว่าฟิเลโอนะครับคำว่าฟิเลโอนะครับ คำว่าฟิเลโอคำนี้นะครับมีความหมายหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่าเป็นความรักเป็นมิตรภาพนะครับแต่ผมอยากให้ความหมายเจาะจงนะครับที่ลึกลงไปกว่านั้นก็คือว่าคำนี้ ให้ความหมาย ในภาพของการแสดงออกในด้านความรักในมุมมองของความชอบ หรือโรแมนติก มันไปไกลกว่าความรักธรรมดานะครับเป็นความรักที่เป็นความชื่นชอบ เป็นความโรแมนติกเป็นภาพของเพื่อนสนิท ที่คุ้นชินกันมากๆเป็นความสัมพันธ์ที่สนิทชิดเชื้อกันมากๆ พูดง่ายๆนะครับ พระคัมภีร์บอกคนที่หันไปมีความสัมพันธ์สนิทชิดเชื้อกับโลกนี้มากๆนี่นะครับ สุดท้ายเนี่ยพระเจ้าจะหันตัวเป็นศัตรูกับเขา นอกจากนี้เนี่ย คำว่าฟิเลโอนี่นะครับยังถูกเอารากศัพท์ภาษาคำนี้ไปใช้กับคำว่าจูบนะครับ หรือว่าฟิเลมานะครับอยู่ในภาษากรีกนะครับคำว่าฟิเลมานี่นะครับแปลว่าจูบแต่เป็นการทักทายประเภทหนึ่งที่สงวนเอาไว้สำหรับสมาชิกในครอบครัว เพื่อนพี่น้องในคริสตจักรหรือคนที่มีความเคารพนับถือใกล้ชิดและทนุถนอมมากๆนะครับ ในชีวิต คนที่จะถูกจูบได้แบบนี้นะครับ จะไม่มีทางทำกับคนแปลกหน้าอย่างเด็ดขาด หรือว่ามีความสัมพันธ์แบบผิวเผิน แต่สำหรับคนที่มีความรู้สึกชอบพออย่างลึกซึ้งเท่านั้นหมายถึงคำว่าเพื่อนสนิทนี้หรือว่าคำว่าเพื่อนตรงนี้ถูกใช้ในธรรมยากอบที่บอกว่าถ้าหันกลับไปเป็นเพื่อนของโลกนี้นะครับ เป็นความสัมพันธ์ในระดับที่ชิดเชื้อถึงสามารถ ทำธรรมเนียมการจูบได้เลยทีเดียว นะครับ คำว่าฟิเลมานี่นะครับ ทำให้เราไปถึงนอกจากความสนิทในระดับของฟิเลมาหรือจุบกันได้นี่นะครับหรือความเป็นเพื่อนหรือความรัก แบบฟิเลโอนี่นะครับ ไปถึงพื้นที่อันหนึ่งที่อธิบายได้มากขึ้นก็คือว่า ไม่ใช่เพื่อนปกติ เป็นภาพของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการอุทิศตัว หรือมีภาระหน้าที่อันเกิดจากความสัมพันธ์นั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆมีความสัมพันธ์ถึงระดับที่มีความรับผิดชอบกันนะครับเช่นความสัมพันธ์ในฐานะครอบครัวต้องดูแลค่าใช้จ่ายของลูกดูแลค่ากินอยู่ของลูกคู่รักก็ต้องมีความรับผิดชอบในการใช้เวลา มีเวลาในการฉลองวันเกิดมีเวลาในการฉลองครบรอบแต่งงานนี้นะครับ ในภรรยาก็ต้อง ส่งเงินเลี้ยงดูภรรยานะครับมีความรับผิดชอบเกิดขึ้นจากความใกล้ชิดสนิทสนมมากๆในความสัมพันธ์ประเภทนี้เช่น เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกันก็ต้องมีเวลาในการประชุมกันมีเวลาในการทำสิ่งต่างๆนะครับหมายความว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกร้องให้เกิด การ รับผิดชอบบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ คำนี้นะครับในคำว่าความสัมพันธ์ที่มีความรับผิดชอบนะครับหมายความว่าความสัมพันธ์แบบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ยากอบพูดถึงว่าคริสเตียนนะครับที่เคยติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจนะครับหลงไหลพระเยซูรักพระเยซู พระองค์นะครับมาเชื่อพระเจ้าพระองค์ก็จีบท่านด้วยการทำดีอวยพรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยจนท่านวันท่านหลงรักพระเยซูนะครับวันหนึ่งเนี่ยท่านเนี่ยเริ่มปันใจออกไปนอกความสัมพันธ์ที่ทุ่มเทกับพระเยซูพอมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระเจ้าก็รับผิดชอบพี่น้องโดยการให้ความรอดรับผิดชอบโดยการดูแลด้านต่างๆการเงินทุกๆอย่างดูแลท่านทุกอย่างเพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความรับผิดชอบแต่พอเราเริ่มหันออกไปยังสิ่งต่างๆในโลกนี้นะครับ เริ่มมีความเสน่หากับโลกนี้นะครับจนขั้นที่ต้องจ่ายราคาหรือมีความรับผิดชอบกับโลกนี้โดยการใช้แรงกายเวลาเงินทองไปทุ่มเทกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในโลกนี้นะครับนั่นแหละครับคือจุดที่บอกว่าเราเริ่มจะเป็นมิตรกับโลกนี้แล้ว เห็นไหมฮะเส้นก็คือเรื่องของการเริ่มมีความรับผิดชอบ หมายความว่าการที่เรา รักดูหนังเดี๋ยวผมจะอธิบายลึกไปอีกนะครับว่ามันเป็นมีอะไรบ้างที่เป็นโลกนี้แต่ความสัมพันธ์ที่อยู่ในระดับที่ใกล้ชิดจน เริ่มมีความรับผิดชอบนี่นะครับเป็นความสัมพันธ์ที่พระเจ้ารับไม่ได้ นะครับความสัมพันธ์ที่เกิดดูหนังดูแบบดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นี่ไม่เป็นไรแต่ถ้าดูจนต้องทุ่มเทเวลา ที่เคยเป็นเวลาที่เราเคยรับผิดชอบกับพระเจ้า ง่ายๆนะครับสมมุติว่าสามีของพี่น้องที่ฟังอยู่นะครับ อยู่ดีนะครับเคยมีเวลามากินข้าวทุกเย็นนะครับ ไปทุ่มเทเวลากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งจนกลับบ้านบ้างกลับไม่กลับบ้านบ้างเริ่ม ต้องจ่ายความรับผิดชอบให้กับความสัมพันธ์อื่น แล้วตัดความรับผิดชอบที่มีต่อความสัมพันธ์หลักเดียวไปแบ่งให้คนอื่นนี่แหละคือการที่พระคัมภีร์พูดว่าเริ่มที่จะเป็นมิตรกับโลกนะครับ กระบวนการของการนี้นะครับถ้าเป็นภาษาคริสเตียนก็เรียกว่าการหลงหายนะครับผมเคยหลงหาย การหลงหายไม่ได้เกิดในชั่วข้ามคืนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเปรียบเสมือนเรือที่อยู่ใน แหล่งน้ำที่ดูเหมือนนิ่งสงบนะครับแต่ว่าไม่ได้ปักสมอเอาไว้พอตื่นขึ้นมาก็ลอยไปอยู่กลางที่ไหนก็ไม่รู้เพราะว่ามันค่อยๆออกไปทีละนิดทีละนิดจนไม่รู้สึกตัวเช่นเดียวกับการที่เกิดความสัมพันธ์ของการมีนอกใจนี่นะครับก็เกิดจากความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบางคนในเวลาที่แล้วมันค่อยๆสนิทสนมสุดท้ายก็ดึงใจไป แล้วเริ่มกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีการรับผิดชอบเกิดขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์ที่มีความรับผิดชอบความรับผิดชอบก็คือ จำเป็นจะต้องมีการทุ่มเททุ่มเทก็มีอะไรฮะก็มีเงิน เวลา ก็มีแค่นี้นะครับเงินเวลาใจท่านนะครับหมายว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีภาระผูกพันกับพระเจ้า 100% นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะพระเจ้าใจแคบหรือเปล่าหรือว่าเราไม่สามารถจะไปดูอะไรได้เลยไม่ใช่นะครับเราสามารถจะตีกอล์ฟได้ครับเราสามารถจะ ไป ว่ายน้ำได้นะฮะเราสามารถจะไปดูหนังได้ที่โรงหนัง แต่ความสัมพันธ์อย่างนี้ไม่ควรจะเบียดบังพื้นที่ที่เราต้องรับผิดชอบความสัมพันธ์กับพระเจ้า ถ้าเมื่อใดนี้นะครับมันเริ่มมามีอิทธิพลมากพอแล้วดึง เวลาเงินทองของเราไปเพื่อทุ่มเทให้กับสิ่งนั้นจนเบียดบังความสัมพันธ์ที่เราเคยมีกับพระเจ้านี่นะครับ ก็ไม่ต่างกับเราเริ่มจะมีกิ๊กที่เราเริ่มจะมีเวลาสลับวันนี้ไปบ้านนี้วันนี้ไปบ้านนี้นั่นเองนะครับ บางคนที่เคยแต่งงานแล้วจะเข้าใจเลยนะครับว่าความสัมพันธ์ที่อยู่ในเรื่องของความรักนี้นะครับนิดเดียวก็ไม่ได้ชายตามองก็ไม่ได้แอบคุยกับผู้หญิงอื่นก็ไม่ได้ไม่พยายามแม้แต่นิดเดียว ทำไม่ได้เลยไม่ควรทำแม้แต่นิดเดียวนิดนึงก็ไม่ได้ ผมนี่นะครับยึดหลักเดียวกับ ผู้นำนะครับก็คือว่า <coughs> ผมเองนี่ไม่มีเบอร์ ถ้าใครอยู่ในโบสถ์จริงๆนะครับจะรู้ว่าผมไม่เคยโทรหาผู้หญิงเลยนะครับ ยกเว้นเรื่องงานเช่นคือ ส่วนมากผมก็อยู่กับภรรยานั่งอยู่ในห้องเนี่ยฮะโทรคุยแต่น้อยมากเลยส่วนคนใครจะโทรมานะครับเช่นการคำปรึกษา ผมไม่คุย <laughs> ผมไม่คุยเลยเพราะว่ามันถ้าคุยก็คุยกับภรรยาผม ผมก็คุยเฉพาะผู้ชายหรือว่าถ้ามันมีบางเคสจริงๆก็ไม่ขนาดว่า นั่นนะครับแต่ว่าโดยธรรมชาติผมไม่โทรหาใครเลยที่เป็นผู้หญิงนะครับ ไม่แม้แต่นิดเดียวไม่พยายามไม่พยายาม ปฏิบัติหรือ action อะไรที่เป็นทำนองว่านอกเหนืออย่างมากก็ตอบครับอาเมนฮาเลลูยา แค่นี้เองจริงๆนะครับเพราะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ sensitive แล้วไม่ควรที่จะก้าวล้ำไปในพื้นที่ที่ไม่ควรจะก้าวไปนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องของความ unsecure ในความสัมพันธ์จริงๆนะครับ เช่นเดียวกันถ้าเราเป็นผู้หญิงนะครับที่เรามีสามีเราก็ไม่อยากให้แม้กระทั่งว่ามีเวลาไปแชทเชิดอะไรกับใครนี่นะครับ มือถือผมนี่ ลูกผมก็มี password ภรรยาผมก็มี password หยิบไปเมื่อไหร่ก็ได้ฮะมันไม่มีความลับอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีความลับอะไรเลยจะไปดูตอนไหนก็ได้สบายมาก ไม่ต้องซื้อเครื่องเหมือนกัน2เครื่องสีเดียวกันซ่อนหนึ่งไว้ในรถซ่อนหนึ่งไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอย่างนั้นเลยนะฮะ ผู้ชายหลายคนทำกันนะครับผมรู้ดีนะครับเพราะว่าผมเคยอยู่ในวงการหลงหายมาก่อนนะครับของผมสบายใจมากเลยไม่มีความซับซ้อน พระเจ้ามาเช็คมือถือผมได้เลยนะครับ นั่นเลย นะครับแต่ว่ายากอบพูดอย่างชัดเจนนะครับว่าคนที่ถดถอยนะครับจากพระเจ้าจากความสัมพันธ์ที่จริงจังกับพระเจ้านะครับกลับไปเริ่มมีความสัมพันธ์จริงจังกับโลกนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะหันมาเป็นศัตรูกับเขา คำนี้อาจจะดูเหมือนร้ายแรงนะครับแต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่า คำนี้นะครับมาจากภาษาเดิมที่ใช้คำว่า echthros นะครับมีการใช้ใน พันธสัญญาเดิมภาคเซปโทจินที่เป็นแปลเป็นภาษากรีกนะครับกว่า450ครั้ง แปลว่าเกลียด เป็นศัตรูเป็นฝ่ายตรงข้ามเป็นปรปักษ์ บันไดนะครับที่เรา ตัดสินใจนะครับที่จะหันจากความสัมพันธ์เดิมที่ผูกพันกับพระเจ้ารักหวานชื่นนะครับกลับไป มีความสัมพันธ์ในเชิงเริ่มรับผิดชอบกับโลกนี้นะครับคืออะไรผมอธิบายให้ฟัง ท่านกำลังเรียกร้องให้พระเจ้ากลายเป็นศัตรูกับท่านนะครับคำนี้ถูกใช้ในลูกา 23 ข้อ 12 นะครับบอกว่าฝ่ายปีลาตกับเฮโรดคืนดีกันในวันนั้นด้วยแต่ก่อนเป็นศัตรูกันพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงพระเยซูนะครับ ปีลาตกับเฮโรดในเหตุการณ์พระเยซูก็เลยกลับมาคืนดีกันแต่ก่อนเป็นศัตรูคำว่าศัตรูกันระหว่างปีลาตกับเฮโรดก็คือใช้คำนี้คำเดียวกันที่ในยากอบ 4:4 นะครับว่าพระเจ้าจะเป็นศัตรูกันปีลาตนะครับตอนมารับราชการในเยรูซาเล็มนะครับได้เรียกกลุ่ม ปุโรหิตไปกินข้าวด้วยนะครับแต่ในความเป็นจริงเขาเขียนรายงานซีซ่าว่าไม่มีใครมากินข้าวกับเขาเลยเพราะว่าคนยิวไม่ร่วมโต๊ะคนต่างชาติแล้วก็กษัตริย์เฮโรดก็เหมือนกับว่า โรมันเป็นศัตรูที่มาควบคุมถ้ามีโอกาสก็คงต้องการที่จะแยกตัวหมายว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นศัตรูเกลียดชังกันตลอดเวลา หมายว่าการที่เราตัดสินใจนี่นะครับที่จะนอกใจพระเจ้า ปันใจนิดเดียวเนี่ยนะครับให้บางสิ่งบางอย่างที่ผมกำลังเล่าให้ฟังนี่นะครับท่านกำลังทำให้เกิดความเกลียดชังเกิดขึ้นทำให้พระเจ้าเนี่ยตัดสินใจที่จะ พระเจ้าเกลียดคนที่ทำแบบนี้ในความสัมพันธ์จริงๆนะครับ ใน เป็นภาพเหมือนเฮโรดอันติพาสกับปีลาตเลยนะครับที่อยู่กันสองฝั่งแต่ละฝั่งหาช่องที่จะแบบ ไม่ชอบกันตลอดเวลานี่นะครับจากความสัมพันธ์ที่พระเจ้ารักเรานะครับเราได้จุดความหวงแหนของพระเจ้าให้เกิดขึ้นทำให้พระเจ้าเกลียดชังความสัมพันธ์ที่เรากำลังทำอยู่นั้นนะครับที่เราทำต่อพระเจ้า พระคัมภีร์นะครับได้บรรยายว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับไม่ใช่พระเจ้าไม่รักนะครับแต่พระเจ้าเกลียดชังความสัมพันธ์แบบนี้และพระเจ้าเป็นศัตรูต่อการนอกใจนะครับ คำพระคัมภีร์ได้อธิบายถึงลักษณะของความรักที่พระเจ้ามีต่อเรานะครับในพระคัมภีร์นะครับ หลายครั้งเวลาภรรยาที่รู้ว่าสามีนอกใจหรือสามีรู้ว่าภรรยานอกใจนะครับ ความรักสุดๆกลับกลายเป็นความเกลียดชังขนาดว่าเอาน้ำกรดไปราด หรือว่าบางทีทำการทำร้ายร่างกายอาจจะถึงชีวิตเลยนะครับ ผมอยากพูดไอ้มุมนี้พระเจ้าคงไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพระเจ้าไม่ชอบพระเจ้าเกลียดชังเรื่องนี้มากๆบทเพลงซาโลมอนบทที่8ข้อที่6ข้อที่7นะครับจงให้ดิฉันเป็นตราประทับอยู่ในใจเธอเป็นตราประทับบนแขนของเธอเพราะความรักฟังดีนะครับนั้นรุนแรงอย่างความตาย ความหวงแหนเหมือนแดนคนตาย แดนคนตายไม่เคยหยุดเรียกร้องไม่เคยหยุดเผาไหม้นะครับ และเปลวเพลิงของความรักนั้นรุนแรงเหมือนประกายไฟ พระคัมภีร์กำลังพูดถึงเรื่องของความรักที่ว่าความรักมีพลังมากเช่นเดียวกันเมื่อเกิดสิ่งหนึ่งพระคัมภีร์บอกพระเจ้าเป็น jealous God นะครับก็คือพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่หวงแหน พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่หวงพระเจ้าเป็นพระเจ้าองค์ที่เมื่อรักใครก็หวงแหนให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์เดียวกับพระองค์ไม่ต้องการคน คบชู้มีหลายใจนี่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเพราะความรักนั้นรุนแรงหมายความว่าความรักนี่รุนแรงนะครับอย่างความตาย ความตายรุนแรงทุกครั้งนะครับความหวงแหนเหมือนแดนคนตายและเปลวเพลิงของความรักนั้นรุนแรงเหมือนประกายไฟน้ำมากหลายไม่อาจดับรักให้มอดเสียได้และแม่น้ำทั้งหลายไม่อาจท่วมความรักให้จมน้ำตายได้ ไม่มีอะไรทำให้ความรักนั้นจมน้ำตายได้นะครับแม้คนใดจะเอาทรัพย์สินในเหย้าเรือนของตนทั้งสิ้นมาแลกกับความรักนั้น เขาก็จะได้ดูถูกหมิ่นเหยียดหยามอย่างรุนแรงนะครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่าใครเอาทรัพย์สินพยายามจะมาเอาเงินมาซื้อความรักนี่ซื้อไม่ได้นะครับจะได้รับการดูหมิ่นเหยียดหยามอย่างรุนแรง บทเพลงซาโลมอนให้ภาพของความรักที่รุนแรงเหมือนประกายไฟ การดูถูกความรักหรือการที่เราดูถูกความรักของพระเจ้านี่นะครับ เรากำลังทำให้เปลวเพลิงนั้นรุนแรงมากขึ้น พระพิโรธของพระเจ้านั้น มากจริงๆสำหรับคนที่ตัดสินใจที่จะนอกใจพระเจ้า พี่น้องเข้าใจไหมฮะ <coughs> หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงอยู่ในพื้นที่ ที่เหมือนกับทุกอย่างมันติดขัดไปหมดเลยนะครับเพราะว่าหลายครั้งนะครับนอกใจพระเจ้า พระเจ้าก็เลยตั้งตนต่อสู้จนความสัมพันธ์ท่านกับสิ่งนั้นมันจะล่มสลายไปในที่สุด สุภาษิตบทที่6ข้อที่29ถึง30ผมไม่ได้พูดในมุมมองพระเจ้าไม่ดีนะครับแต่ผมอยากให้เห็นภาพสมดุลว่าพระเจ้ามีบุคลิกแบบนี้ด้วยนะครับ พระคัมภีร์พูดผมไม่ได้พูดนะครับสุภาษิตบทที่6ข้อ29ถึง35นะครับพูดถึงเรื่องของการทำมีชู้นะครับบุคคลที่เข้าหาภรรยาของเพื่อนบ้านก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่มีใครแตะต้องตัวนางและจะไม่ถูกลงโทษ คนที่นอกใจนะครับพระเจ้าไปนะครับไปคบกับโลกนี้นะครับ ท่านจะต้องถูกลงโทษคนเขาไม่ดูหมิ่นขโมยถ้าขโมยมาลักเพื่อบรรเทาเอาความอยากหรือหิวบางคนบอกว่าแค่อยากก็แค่หิวก็เลยไปขโมยหรือไปทำสิ่งนั้นอยากทำมันทนไม่ได้สุดท้ายนั้นก็ถูกดูหมิ่นอยู่ดีถ้าเขาถูกจับได้ต้องชำระคืน7เท่าเขาจะต้องให้สิ่งนั้นทั้งสิ้นในบ้านของเขาชายที่ล่วงประเวณีย่อมไม่มีสามัญสำนึก ใครทำอย่างนั้นก็ทำลายตนเองคนที่นอกใจพระเจ้านะครับทำลายตัวเองเขาจะได้แผลและความอัปยศและความอดสูของเขาจะลบล้างไม่ได้เลยเพราะความหวงแหนเห็นไหมความหวงแหนของพระเจ้านะครับทำให้สามีเกลี้ยกล่อมพระเจ้าเกลี้ยกล่อม พระเจ้า เกลี้ยกล่อมในการที่เรานอกใจพระเจ้าและในวันที่เขาแก้แค้นเขาจะไม่เพลามือ เขาจะไม่รับค่าทำขวัญใดๆถึงเจ้าจะทวีของกำนัลเขาก็ไม่ยอมสยบ นะครับพี่น้องจะเคยดูคลิปเวลาคนไปจับได้คาหนังคาเขานะครับที่ห้องกำลังมีความสัมพันธ์กันอยู่นี่นะครับ ผู้ชายนี่เอาอะไรจะทุบชู้ไม่ยั้ง มันเป็นความพระเจ้าไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับแต่ผมอยากให้เห็นภาพของความรุนแรงของการนอกใจ มันเป็นการจุดประกายความโกรธของพระเจ้าเหนือชีวิตของคนที่นอกใจพระเจ้าจริงๆนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องที่เราขอแวบหนึ่งได้ไหม นะครับผมไม่ได้บอกการดูหนังผิดเราไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัตินะครับแต่ความสัมพันธ์ที่ถึงระดับของการที่ต้อง มีความรับผิดชอบนะครับผมอธิบายให้ลึกขึ้นนะครับพระเจ้าเนี่ยรู้สึกว่าโดนเหยียดหยามเมื่อผู้เชื่อที่เปลี่ยนความทุ่มเทจากพระเจ้าผู้แสนดีมีทุกอย่างแล้วก็รักเขามากจนยอม จ่ายราคาอย่างมากเพื่อท่าน แล้วกลับไปหาโลกที่พระเจ้าช่วยมาจากสิ่งเหล่านั้นนะครับ สิ่งนี้สร้างความหึงหวงในใจพระเจ้าเป็นอย่างมากแล้วมีความรุนแรงมากนะครับ จนพระเจ้าใช้คำว่าฮอสเป็นศัตรูเลยทีเดียวนะครับพระเจ้าเห็นว่าเป็นเรื่องร้ายแรง ความรู้สึกว่า รุนแรงต่อการ หักหลังหรือการนอกใจนั้นมีอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องของคู่สมรส ในการที่คู่สมรสเขาไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับใครบางคนพระเจ้ารู้สึกเหมือนโดนทรยศนะครับเมื่อเราเปลี่ยนไปเสน่หาสิ่งในโลกนี้แทนพระองค์ พระองค์เลือกที่จะเป็นศัตรูกับความสัมพันธ์นั้นไม่ศัตรูกับท่านเป็นความศัตรูกับความสัมพันธ์ที่ท่านก่อสร้างขึ้นนี้นะครับ จนที่ไม่เหมาะสมจนกว่าความสัมพันธ์นั้นจะจบลง พระเจ้าต้องการให้ผู้เชื่อเปลี่ยนโฟกัสในที่ที่ควรจะเป็นนะครับเพราะพระคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าจะแทรกแซงความสัมพันธ์ที่ผิดของท่าน เพราะด้วยความหวงแหนและแย่งชิงความรักและความทุ่มเทจากผู้เชื่อกลับมาหาพระองค์ให้ได้ พระองค์ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะครับพระองค์เห็นแก่ท่านพระองค์ทำได้ทุกอย่างเพื่อจะให้ท่านกลับมาที่ที่ที่ท่านควรจะอยู่ ศัตรูนะครับ การหลงหายเป็นเรื่องซีเรียสมากๆนะครับเมื่อเราแบ่งปันใจให้กับโลกนี้นะครับ พระเจ้าจะไม่นั่งเฉยๆมองมันเกิดขึ้นพระองค์จะไล่ตามคุณเหมือนนักแข่งที่จริงจังที่สุดในโลกนี้ พระองค์จะตามคุณจะพาคุณกลับมาให้ได้เพราะพระองค์หวงแหนคุณมากๆนะครับการที่ยอมรับหันกลับมานะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับพูดอีกตอนหนึ่งนะครับว่าอะไรคือโลกนี้นะครับใน1ยอห์นบทที่2ข้อที่16ถึง17นะครับเพราะว่าทุกสิ่งที่อยู่ในโลกทุกสิ่งที่อยู่ในโลก คือตัณหาของเนื้อหนังและตัณหาของตาและความทะนงในลาภยศ ไม่ได้มาจากพระบิดานะครับ แต่มาจากโลกและโลกกับสิ่งยั่วยวนของโลกกำลังผ่านพ้นไป แต่คนที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจใน1ยอห์นบทที่2ข้อ16 17นะครับบอกว่า ตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาและความทะนงในลาภยศไม่ได้มาจากพระบิดาพี่น้องเข้าใจไหมฮะ สิ่งเหล่านี้ ไม่ได้มาจากพระบิดา สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เบียดบังเอาความรับผิดชอบในความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าไป ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นนะครับ ตัณหาของตานะครับ ไม่ใช่ตากับยายนะฮะตัณหาของตาเช่น คุณตานี่นะครับ ตาอยากได้รถ BMW อย่างนี้นะครับหรือว่าอยากได้ Mercedes หรือรถ Porsche นี่นะครับไม่ได้เป็นความผิดนะครับ แต่พอเรานี่นะครับ อยากได้มากๆก็คืออยากได้นะครับจนเราเนี่ยตัดสินใจที่จะ ละ เวลาที่ใช้ กับพระเจ้า เอาไปทำเพื่อสิ่งนี้ พี่น้องเข้าใจไหมฮะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยมีกับพระเจ้าอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ ที่แบบมีเวลาเฝ้าเดี่ยวมีเวลาอธิษฐานมีเวลานมัสการไปโบสถ์ ซึ่งไม่มีมาตรฐานนะครับไม่มีอะไรเป็นเกณฑ์ว่าอะไรคือสมดุลมันอยู่ในใจท่าน มันเริ่มถูกเบียดบังไปไม่ต่างกับ เราเคยมีเวลากินข้าวกับภรรยาและลูกถูกเบียดบังไปอยู่กับ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เอาเวลาตรงส่วนนี้ไปถูกแย่งความสัมพันธ์ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งสนิทสนมและดึงเอาความทุ่มเทของเราไปบางส่วนนี่นะครับ นั่นแหละครับก็คือการที่เราเริ่มที่จะ หลงไหลไปกับโลกนะครับการทำแบบนี้ ทำให้พระเจ้าเริ่มตั้งตนขึ้นต่อสู้กับเรา ชัดเจนไหมฮะ บางคนเนี่ยนะครับ อยากจะเป็นคนที่มีลาภยศมากๆนะครับฟังดีนะครับคนรวยไม่ผิดนะครับหรือว่าคนที่มีมากไม่ผิดเลยนะฮะไม่ได้เป็นเรื่องผิดเลยแต่ว่าถ้าวันหนึ่งนี่นะครับเราเริ่มที่จะไปมีความสัมพันธ์เพื่อจะมีลาภยศมากๆจะมีเกียรติมากๆจนเราเริ่มเอาเวลาที่เราเคยรักพระเจ้านี่นะครับ เอาไปทุ่มเทให้กับมันจนท่านเนี่ยเบียดบังไปนะครับเมื่อไหร่นี่นะครับท่านกำลังเข้าไปคบชู้กับสิ่งนั้น ผมพูด <coughs> เช่นนะครับ สมมติผมดูเอาเรื่องที่มันเป็นชีวิตจริงๆเลยนะครับเช่นสมมติการดูภาพยนตร์ เช่นถ้าว่างนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันก็โอเคท่านก็มีเวลากับพระเจ้าใกล้ชิดทุกอย่างทำอย่างดีแล้วก็มีเวลาว่างนะครับแล้วท่านก็ชอบดูหนังบางประเภทเหมือน คุณหมอก็ดูหนังนะครับก็บางเรื่องก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วท่านก็ใช้เวลาในการดูอย่างดีนะครับแล้วก็ท่านก็รับผิดชอบทุกอย่างของพระเจ้าอย่างเต็มที่ ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนี่นะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเริ่มไปดูอะไรที่ มันจำเป็นจะต้องเรียกร้องเวลาทั้งคืนในการดูซีรีส์นะครับดูตอนหนึ่งปกตินอนตีหนึ่งตื่นเช้าไปโบสถ์กลายไปดูซีรีส์ถึงตีสี่ ไม่มีความรับผิดชอบกับความสัมพันธ์กับพระเจ้า ไปทุ่มเทกับบางเรื่องเป็นตัณหาของตาอย่างนี้ครับตัณหาของเนื้อหนังสุดท้ายนี่นะครับมันก็เลยเบียดบังไป กับความรับผิดชอบที่ท่านควรจะมีกับพระเจ้านั่นแหละครับมันเป็นจุดเริ่มของการที่เราเนี่ยเริ่มไปเป็นมิตรกับโลก เช่นนะครับ เรา อยากกินไอ้นี่มากเลยนะครับอาหารที่นี่ เราก็ เหลือเงินอยู่สมมติบางคนเหลือเงินจำนวนหนึ่งเราก็เอาเงิน10ลดนี่นะครับเอาไปจ่ายค่าอาหาร ก่อน หรือว่าเราอยากจะได้กระเป๋าใบหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ผิดนะเรามีเงินเยอะก็ซื้ออะไรก็แล้วแต่พระเจ้านำก็ไม่ได้ผิดแต่ชีวิตเราก็ไม่อยู่ของฟุ่มเฟือยนะครับ เอาให้เป็นประโยชน์กับงานพระเจ้า พอเราตัดสินใจที่จะเอาเงิน10ลด ที่เราเก็บไว้ถวายพระเจ้านะครับเอาไปซื้อกระเป๋า เราก็เบียดบังความรับผิดชอบที่เรามีต่อพระเจ้าแล้วเริ่มที่จะไปให้สิ่งที่เราถูกรับผิดชอบกับพระเจ้ากับอีกฝั่งหนึ่ง การทำแบบเนี้ยสไตล์เนี้ยท่าทีแบบนี้นะครับเป็นการที่เราเริ่มที่จะมีตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาหรือเกี่ยวกับลาภยศมีไม่กี่อย่างฮะดูหนังฟังเพลงกินข้าวเรื่องของเพศตรงข้ามเรื่องของโกกอรี่นี่นะครับเรื่องเกียรติยศ <coughs> สิ่งต่างเหล่านี้ทั้งหมดเลยนี่นะครับที่มันดึงเอาความสัมพันธ์ในความรับผิดชอบที่ท่านมีต่อพระเจ้าไป นี่แหละครับเหมือนในพระธรรมยากอบบทที่4ข้อที่4ที่บอกว่าอย่าท่าน พระคัมภีร์ที่บอกว่าการเป็นกิ๊กกับโลก นั้นคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้าพอเราเริ่มเอาพื้นฐานความรับผิดชอบที่เป็นระดับที่เป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งเริ่มมีการทุ่มเทให้การเป็นฟิเลโอ กับ ตัณหาของตาตัณหาของเนื้อหนังแล้วก็ความทะยงในลาภยศนะครับท่านเริ่มเป็นมิตรกับโลก สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้พระเจ้าเกิดความหึงหวงและพระองค์จะตั้งตนเป็นศัตรูกับความสัมพันธ์ที่ท่านมีต่อโลกอย่างนั้น หลายครั้ง พระเจ้านี่นะครับอนุญาตให้บางเรื่องในชีวิตของท่านเนี่ยมันหายไปเลยนะครับ จนเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้ความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาความทะนงในลาภยศนี่นะครับถูกทำลายไปในชีวิตของท่านเพื่อที่ท่านจะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์เดิมกับพระเจ้า พี่น้องเห็นภาพไหมฮะ นะครับบางคนก็มีไม่กี่อย่างฮะบางคน อาจจะชอบดูสื่อบางอย่างมากเกินไปจนท่านเบียดบังเวลาของพระเจ้า เบียดเอาความรับผิดชอบไปบางคนนี้นะครับ ดูแต่มือถือไม่ดูแลลูกนี่ครับท่านก็กำลังเบียดบังความรับผิดชอบที่ต้องมีต่อลูกกลายเป็นรับผิดชอบต่อมือถือแทน บางคนนี้นะครับทุ่มเทกับการสร้างชื่อเสียงมากจนการมาหาพระเจ้านั้นเป็นเรื่อง ไม่จำเป็นท่านก็เบียดบังเวลาของพระเจ้า เอาเวลานั้นไปทุ่มเทในความสัมพันธ์ในการสร้างชื่อเสียงทั้งหมดเหล่านี้นี่นะครับ คือเกณฑ์ในการที่คัดจริงๆว่าสรุปว่าเอ๊ะฉันทำเรื่องนี้มันมากเกินไปไหมทำธุรกิจมากเกินไปไหม อะไรมากเกินไปมีเกณฑ์เรื่องนึงเลยครับก็คือเรื่องของความรับผิดชอบ การดึงความรับผิดชอบเอาเงินเวลาอะไรที่มันเคยต้องถูกอยู่กับอีกที่หนึ่งดึงออกไป ทุ่มเทให้อีกที่หนึ่งนั่นเองง่ายๆนะครับนี่คือรูปแบบของพระคัมภีร์ที่พูดแล้วก็สอนเราเพื่อที่เราจะไม่ถูกพระเจ้าตั้งตนเป็นศัตรู กับเราเพราะว่าเราคิดเราสเวไปกับเราเหมือนกับทะเลถลายไปกับความรักบางอย่างที่มันนิดๆหน่อยๆไม่เป็นแต่มันเริ่มมากเกินไป จนมันเบียดบังมันเข้าเกณฑ์ของการที่เริ่มเป็นความสัมพันธ์แบบฟิลิโอกับโลกนี้นะครับเอเมนครับจบแล้วครับ